น้องณดา ลูกสาวกบสุวนันท์ตอบกับชาวเน็ตถูกแซะว่าทำไมสวยแปลกๆ นับวันยิ่งโตเป็นสาวแล้วนะ แล้วก็ฉายแววออร่าค่ะ ความสวยเนี่ยเปล่งประกายสุดๆเลยนะคะสำหรับน้องณดา ลูกสาวคนโตของกบสุวนันท์แล้วก็คุณบุ๊กดนุพรนั่นเองค่ะ และก็มักจะมีการอัปเดตคลิปนะคะ ให้ได้ชมผ่านทางโซเชียลอยู่เสมอๆ ล่าสุดเนี่ยค่ะ น้องณดานะคะ ก็ได้มีการโชว์สเต็ปเต้นเบาๆค่ะ โยกย้ายส่ายสะโพกไปตามจังหวะของเสียงเพลงค่ะ เผยให้เห็นหุ่นสุดปังนะคะ กับความสูงเนี่ยที่ตอนนี้น้องณดาสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรในวัยเพียง สิบสาม ปีเท่านั้นค่ะ แต่ก็ไม่วายนะคะ กับมีชาวเน็ตรายนึงเนี่ยที่มีการดูคลิปแล้วค่ะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซะเอาไว้ว่าสวยแบบแปลกๆ สวยแบบยังไงก็ไม่รู้ ต่อมานะคะ น้องณดาก็ไม่อยู่เฉยเลยค่ะทุกคนค่ะ ได้ตอบกลับว่าหนูถอดแว่นค่ะ ในวิดีโอนี้เลยดูแปลกๆ ขออภัยนะคะทุกคนพอชาวเน็ตนะคะได้เห็นคอมเมนต์นี้แล้วก็รีบเข้ามาให้กำลังใจน้องณดากันยกใหญ่เลยค่ะ บางคนเนี่ยนะคะบอกว่าไม่ต้องขออภัยใครเลยค่ะ หนูน่ารักมากๆ สวยแบบมั่นใจไปเลยค่ะ ความสวยของหนูไม่ทำร้ายใคร เพราะงั้นไม่ต้องขอโทษใครนะ ถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปแล้วนะคะ ลูกสาวของกบสุวนันท์คนนี้สวยน่ารักจริงๆค่ะสำหรับคุณกบสุวนันท์นะคะ คุณแม่คนสวยของเราเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ เป็นนางเอกยอดนิยมนะคะ จากการแสดงละครเรื่องดาวพระศุกร์ค่ะ ประกบคู่กับพระเอกคู่ขวัญสอนรามเทพพิทักษ์นะคะ เรื่องนี้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยโด่งดังมากๆและนอกจากนี้ค่ะ คุณกบสุวนันท์นะคะ ก็ยังมีงานละครตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายโลหิต ด้วยแรงอธิษฐาน ทัดดาวบุษยา ตะวันทอแสง นางทาส ศิลามณี เรือนซ่อนรัก แล้วก็บาปรักนั่นเองค่ะคุณกบสุวนันท์นะคะ ได้แต่งงานกับคุณบุ๊กดนุพรบุญกันนะคะ อดีตนักแสดงที่ผันตัวเป็นนักการเมือง หลังจากที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานหลายสิบปีค่ะ ทั้งคู่เนี่ยนะคะ ได้มีบุตรด้วยกันสองคนก็คือน้องณดาและก็น้องณดลนั่นเองค่ะ ด้วยผลงานและก็ความสามารถอันมากมายนะคะ ของคุณแม่กบสุวนันท์นะคะ งานนี้ก็ได้มีการถ่ายทอดไปที่ลูกสาวนะคะ อย่างน้องณดาด้วย สวยเก่งแบบนี้ไม่พ้นใครนะคะ ก็ได้คุณแม่มาเต็มๆนั่นเองค่ะ